และต้องจับมือกันให้แน่น ความเป็นพี่น้องครับ สิ่งดีๆครับมอบให้วันนี้เจียวตีครับ เป็นกำลังใจให้ครับใครเห็นขอกำลังใจเขาหน่อย นี่ครับแหม